กทมจังหวัดใหญ่ที่สุด
ครับ
และก็มีคะแนนค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับทุกในเรียบจากทุกจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับจึงเป็นสมรภูมิที่หลายคนช่วงชิงนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ามี อาจจะสมัครหลายพรรคแต่เท่าที่เราติดตามมี8พรรค
มี8พรรคที่มีโอกาสได้สสนะฮะ
ที่มี
จะเรียกอย่างนั้นได้ไหมครับ
ผมเข้าใจว่า6พรรคมีโอกาสได้2 พรรคไม่น่าจะมีโอกาสได้แต่ชิงกัน 8 ที่แบบว่าขอปักธงชิงกันนะ
ครับ ครับ ชิงกัน 8ครับ ครับ
มีเพื่อไทยก้าวไกล
ประชาธิปัตย์ ไทยสร้างไทยนะฮะรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐชาติพัฒนากล้าและภูมิใจไทยครับ
ครับ นี่8พรรคนะเพราะ8พรรคนี่นะครับตอนนี้เนี่ยก็บรรดา8ใน4พรรคเนี่ย
ครับ
นะครับได้มาที่เนชั่น
มาที่เนชั่นแล้วใช่ครับ
มาเนชั่นมาแนะนำตัวบรรดาผู้สมัครและนโยบายหรือกิจกรรมที่จะทำที่กทมนะครับอันนี้พรรคแรกที่มาก่อนเพื่อนเลยคือเพื่อไท
ครับ ครับ เพื่อไทย
ยนำโดยคุณหมอชลน่าน
ครับ
ศรีแก้วนะฮะหัวหน้าพรรคพาผู้สมัครมาครบนะวันนั้นครบ
มาครบครับ
มาครบ33คนนะแนะนำตัวแต่เราไม่สามารถที่จะแนะนำทั้ง33ให้ตัวแทน
ครับ
3-4 คนแนะนำแล้วก็ว่ามาถัดมาเป็นพรรคพลังประชารัฐ
ใช่ครับพลังประชารัฐ
นะที่มา
นะฮะ
มีคุณจ้ำสกลทีคุณอุตมะสาวนายนนะอาจารย์แหม่ม
คุณอุตมะนำมาเลย อาจารย์แหม่มนฤมลก็มานะครับ
นะแล้วก็เปิดตัวผู้สมัครต่างๆนะครับและก็ล่าสุดพรรคไหนนะ
ครับ รวมไทยสร้างชาติก็มาแล้วใช่ครับ
รวมไทยสร้างชาติมาแล้วนะวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับแล้วก็
แล้ว
ไทยสร้างไทยก็มาแล้วครับ
ไทยสร้างไทยกับรวมไทยสร้างชาติมาเช้าบ่ายเลยนะเนชั่นนะครับ
ครับ
นี่กองบก.ของเนชั่นเขาวิเคราะห์นะ
ครับ
ว่าใครจะได้พื้นที่เท่าไหร่อย่างไรในกทม
ครับ
33ที่นั่งแบ่งกันยังไงพี่ก๊อฟ
ครับเพื่อไทยเนี่ยเขาคาดหวังนะฮะว่าเขาจะแลนด์สไลด์กทมก็คือต้อง17ขึ้นไป
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าประเมินแล้วได้จริงประมาณ12นะฮะแล้วก็ก้าวไกล
พรรคก้าวไกล
หวัง33เลยนะฮะก็ได้จริงประมาณ10นะครับประชาธิปัตย์เนี่ยหวังว่า5บวกครั้งที่แล้วไม่ได้เลยนะฮะ
ไม่ได้เลยแล้วได้ตามหวังเลยเหร
ครั้งนี้ก็น่าจะได้จริงประมาณนั้นเขาหวัง5ถึง8นะอาจจะได้ประมาณ5 นะครับ
อ อ๋อ ครับ
พลังประชารัฐเนี่ยคาดหวังเท่าเดิมคือ12แต่อาจจะได้จริงเหลือแค่1 นะครับไทยสร้างไทยคาดหวัง 5นะครับได้จริงอาจจะ2ก็คือดอนเมืองสายไหมเขตที่เขามีคนปักธงอยู่นะครับส่วน
ครับ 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 รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยหวังถึง5ถึง10เลยนะฮะอาจจะได้จริงประมาณ 3ภูมิใจไทยนี่มีการประเมินว่าน่าจะไม่ได้เลย
ไม่ให้ภูมิใจไทยเขาเลย ชาติพัฒนากล้า
พระก็น่าจะไม่ได้เลยครับ
ชาติไทยพัฒนา
ก็น่าจะไม่ได้เลยเหมือนกัน
ก็น่าจะไม่ได้เลย
ครับ
ปี62นะที่เลือกตั้งมาพลังประชารัฐได้12นะครับก้าวไกลได้9แล้วก็เพื่อไทยได้ 9 นะจาก30ที่นั่งนะครับ
ครับ ครับ เพื่อไทยได้ 9 ครับ ใช่ครับ
คีย์แมนทางการเมืองวิเคราะห์ว่าไงครับ
ครับ คือเขามองอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ อาจจะเป็นไปได้ที่เพราะกระแสมันมาใช่ไหมครับอาจจะเป็นไปได้ที่มันจริงๆจะแบ่งกันแค่2พรรคคือเพื่อไทยกับก้าวไกล
ครับ ครับ
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติมีโอกาสตกหมดหรือได้ก็ได้น้อยมากเพราะว่าเขาบอกว่า
ครับ
ตอนปี 62 เนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยได้ 12 ที่นั่งก็จริงแต่ชนะเพราะกระแสลุงตู่แล้วก็ชนะเนี่ยไม่เกิน
ครับ
3,000 คะแนนทุกเขตที่ชนะ
ครับ
ทีนี้พอครั้งนี้แยกกันไปพลังประชารัฐก็ยังส่งผู้สมัครอยู่ก็อาจจะไปตัดคะแนนไอ้ 3,000 นั้นอ่ะ
อ๋อ
พอตัดปั๊บคุณก็จะไปแพ้พรรคอื่น
คือตัดคะแนนฝั่งเดียวกันเองอ๋อ
ใช่ฮะแล้วคุณก็จะไปแพ้พรรคอื่น
แล้วก็ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาไม่ตัดคะแนนกันเองเหรอ
ก็อาจจะตัดกันบ้างบางเขตแต่คะแนนเขาสูงกว่า
ครับคะแนนสูงกว่านะฮะคะแนนนิยมดีกว่าว่างั้นนะฮะแล้วก็พลังประชารัฐล่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ได้แน่เหรอหนึ่งเก้าอี้
ก็เขาตั้งใจที่หนองจอก
หนองจอกนี่ปักมูลเลยใช่ไหม
คุณสิริพงษ์รัศมีใช่ฮะ แล้วก็ประชาธิปัตย์ในมีโอกาสได้3
ประชาธิปัตย์
ถึง 5 ที่นั่งตั้งเป้าจาก5
ครับ
ถึง 8นะครับ
ครับ อันนี้ที่วิเคราะห์แต่ที่เขาตั้งเป้ามาดูที่ตั้งเป้าก้าวไกลนี่ตั้งเป้าทั้ง33เขตเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าต้องได้ทั้ง33เขตคุณชัยวัฒน์ตุลาธนนะซึ่งเป็นเลขาชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลตั้งเป้า
ชัยธวัฒน์ครับ ครับ คือเขามั่นใจกระแสเขามากนะฮะ
ครับขณะที่คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับคนละขั้ว
ครับ
ต่างขั้วเขามั่นใจ33ที่นั่ง
ไม่ต่ำกว่า33นี่นะ
สงคือไม่เกินนะไม่ใช่ไม่ต่ำกว่า <laughs> เพราะว่ากรุงเทพมันให้33ที่นั่งจะบอกว่าไม่ต่ำกว่าได้ยังไงนะก็ทั้งสองพรรค
ฮะ ฮะ ครับ
หวัง33ที่นั่งไม่ได้ตามเป้าแน่ๆเป็นไปไม่ได้คุณต้องแบ่งให้คนอื่นบ้าง
ไม่แบ่งใครเลย ครับ
นะเพราะว่ามันมีหลายพรรคให้เขาเลือกนะเขาไม่สามารถผูกขาดคนกทมได้หรอก
ครับ การเลือกตั้งทุกครั้งแม้ว่าบางพรรคจะกระแสดีอย่างในอดีตประชากรไทยประชาธิปัตย์ก็ไม่มีกวาดหมดนะฮะไม่มีกวาดหมดนะ
ไม่มีเลยไม่มีเหมาหมดไม่มีเหมาหมดนะจะมีแซม1ที่นั่ง2ที่นั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับขณะที่ขอความหวังคือขอแลนสไลด์
ครับ ครับ ครับ
17ที่นั่งเนี่ย ก็คือคุณพวงเพชรชุนละเอียดนะฮะ
ดร.แจ๋นนะครับประธานกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กทมนะครับ
ดร. แจนนะ ครับ คือต้องคำว่า
ขอแลนสไลด์
แลนสไลด์นี่ต้องมากกว่าครึ่งหนึ่ง
มากกว่าครึ่งหนึ่งครับ
คือ33ที่นั่งก็ต้องได้
ครับ17 ครับ
17 นะส่วนคุณสกลทีคุณจ้ำบอก12ที่นั่ง
ครับเหมือนที่เราเคยได้แชมป์ปี62
ขอเท่าเดิม มักน้อยแต่ว่าไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับ ประชาธิปัตย์ล่ะ
ครับประชาธิปัตย์เนี่ยพูดต่อสาธารณะเนี่ยก็จะบอกว่าสนามกทมจะไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยปี62ครับ
ครับ ปี62นี้ได้ 0คราวนี้เขามั่นใจว่าเขาได้นะฮะเขาได้อย่างน้อยต้องได้
ครับ ครับ
1ที่นั่งก็ 100% ต้องบอกกันแต่ประชาธิปัตย์เขาก็คาดหวังว่ามากกว่านั้นนะครับ
100% แล้วครับ ครับ
ไปดูที่ผมวิเคราะห์ส่วนตัวนะ
ครับ
ใกล้เคียงกัน
ครับ
ใกล้เคียงกันกับที่กองบก.เนชั่นนะ
ครับ
วิเคราะห์ผมวิเคราะห์ว่า2พรรคนี้นะฮะคือเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจะได้ประมาณ23ที่นั่งบวกลบเมื่อกี้เนี่ยทางพี่ก๊อฟบอกว่า22ที่นั่งเนี่ยใกล้เคียงมาก
22 ครับครับ ใกล้เคียงมากครับ
ใกล้เคียงมาก23ที่นั่งเหลือ10ที่นั่งเป็นของ4พรรคการเมือง
แบ่งกันแย่งกัน
แบ่งกัน4พรรคการเมืองนี้เนี่ยไม่รู้ใครได้เท่าไหร่อย่างไรแต่จะเป็น4พรรคการเมืองนี้แหละไม่มีพรรคการเมืองอื่นเข้าแทรก
ครับ ครับ ก็อย่างที่พี่ช้างคุยตั้งแต่แรกก็คือว่าชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าและก็ภูมิใจไทยไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้ถึงจะหวังนะแต่ไม่ได้เขาหวังปักธงอาจจะได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์แต่ละเขต
ครับ ครับ
2,000 5,000 ก็ว่าไปแต่
ครับ
สสเขตคงไม่ได้
ครับ
นะประชาธิปัตย์พี่ก๊อฟบอกเนี่ยนะตอนนี้ ก็บอกว่าประชาธิปัตย์มีหวังเนี่ยตอนนี้เขาค่อนข้างชัวร์3เขต
ครับ
ไทยสร้างไทยเนี่ยชัวร์1เขตแต่หวัง2เขตแต่คิดว่าจะได้2เขต
ครับ ครับ
ส่วน รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยหวังแค่2เขต
ครับ
ขณะเดียวกัน พลังประชารัฐเขาหวัง2เขตจะได้1เขต
ใช่ครับ
นะใช่ไหม
เพราะว่าครับใช่ครับ
ก็ประมาณนี้ ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานคร โพเนี่ยบางทีพลิกโพตลอดนะ
ใช่ครับอันนี้ต้องดู3วันสุดท้ายกรุงเทพมหานครเพราะมันจะมีหมัดเด็ดอะไรออกมาจริงๆก็ได้ยินมาว่าพรรคการเมืองก็เตรียมหมัดเด็ดไว้เหมือนกัน
ครับ เตรียมหมัดเด็ดและก็หมัดเด็ดนั้นจะพลาดหรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องบอกว่าปี
ครับ
62หมัดเด็ดของประชาธิปัตย์ตอนนั้นยุคคุณอภิสิทธิ์เป็นหมัดที่ซ้ำตัวเองใช่ไหม
ครับ ซ้ำตัวเอง
คุณอภิสิทธิ์พูดบอกชัดไหมชัดไหมไม่เอาลุงตู่เป็นไง
ชัดไหมชัดไหม ครับ ล่วงหมดเลย
ร่วงหมดเลยศูนย์
แต่ในขณะที่ลุงตู่มาหาเสียงว่าเลือกความสงบจบที่ลุงตู่มา12 เลยนะฮะแชมป์เลย
มา 12อันนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าตอนนี้เนี่ยใน23ที่นั่งที่ประเมินเนี่ย22 23ที่นั่งที่ว่าน่าจะเป็น2พรรคการเมืองเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็จะแข่งกันพอแข่งกันหนักเนี่ยนะฮะโอกาสที่พรรคที่บอกว่าอีก4พรรคเขาจะเบียดมีนะ
สอดแทรกใช่ไหมฮะ
สอดแทรกเพราะว่าแข่งกันไปเนี่ยตอนนี้ถ้าผมวิเคราะห์นะพี่ก๊อฟเสียงพอมันแข่งกันเยอะเนี่ย
ครับ
คนได้ 20,000 อัพเนี่ยอาจจะได้เป็นสสนะในเขตนั้นๆ
เพราะตัดคะแนนกันเอง
ถูกต้อง
ก็คือหมื่นปลายหมื่นปลายสองพรรคอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ถ้าใครได้ผมว่าถ้าสสเขตทำได้นะมั่นใจแล้วก็เก็บคะแนนได้
ครับ
25,000 เนี่ย
ครับ
เข้าป้าย
เข้าไป
เพราะพรรคอื่นเนี่ยเขาจะมีพรรคละหมื่นเป็นขั้นต่ำอยู่แล้ว
ครับ
นะขั้นต่ำและก็ต่อเขตเนี่ยจะมีคนใช้สิทธิ์คนที่มีสิทธิ์เนี่ยเลือกตั้งประมาณ 100,000 และจะมีคนมาลงคะแนนในกทมเนี่ยลงคะแนนต่ำกว่าต่างจังหวัดนะ
100,000ใช่ครับ ใช่ครับ
สมมติมาลงกทม 60% คือลง 60,000 ถ้าพรรคหนึ่งได้
ครับ
20,000 ไอ้คนเนื้อได้ 25,000 พรรคอื่นหมื่นหมื่นหมื่นมันก็เกิน 60,000
ก็ ก็เข้าแล้วใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคะแนนของกทมจะวัดกันที่ 20,000 อัพ
ครับ
นะฮะถึงจะได้เป็นสสก็อวยพรทุกคนนะ
ครับ
อวยพรทุกคนแต่ว่าถ้าได้ทุกคนนี่ต้องสร้างสภาใหม่
<laughs>
<laughs> สภาใหม่ปัจจุบันสภาก็ยังรั่วอยู่นะ
ครับ